ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาช้าหน่อยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมค่ะ ผลออกนะคะ 6 5 2 2 3 4 นะคะ มาเบิ้ลจริงๆนะคะ แล้วก็ 3 4 นะคะ เข้าในสูตรเลยนะคะ แต่ว่าสูตร3ยอดเราเข้าแต่เลขเด่นเนาะ ใครชอบก็ตามนะคะ สูตรนี้ของเรา สูตร3ยอดนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะเนาะ ทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเราด้วยแหละเนาะ ตัวเลขน่าจะมานะคะ มี5มี6มี1มี4มี7นะคะ ตัวเลขที่ได้มานะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขเด่น3นะคะ มา3 4เนาะ แต่ว่าสูตรดั้งเดิมของเรานะคะ แล้วก็เลขเบิ้ลเราก็มานะจ๊ะ วันนี้สูตรดั้งเดิมเรามาเต็มๆเลยนะคะ 3 4 แล้วก็ 2 2 เนาะ วันนี้สูตร3ยอดของเรานะคะ มี5มี6มี1มี4มี7ตัวเลขมาแบบนี้ก็ ไม่รู้จะว่ายังไง ตามสูตรนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ตามสูตรเนาะ อ่ะ ถ้าเป็นสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะก็อยากจะ ไล่เลยนะคะ ก็จะมี61 65 64 67นะคะ หลัก5ก็จะมี56ชน51 54 57หลัก1ก็จะมี16ชน15ชนแล้ว14 17อ่ะปากกาแดงเลย นะจ๊ะ ชอบ1นะ1ก็จะมี1 16 15 14 17นะจ๊ะ อันนี้ตามความชอบของ แอดเองนะท่านผู้ชมอ่ะ เลขเด่นนะจะมานะคะ5 6 1นะคะ ใครชอบหลัก5ก็จะมี51 54แล้วก็57นะคะ หลัก6อยู่ยอดเลยใครชอบก็จะมี61 65 64 67อ่ะ ลุ้นแนวทางนะคะ สูตรนี้ก็จะ สูตร3ยอดนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ใครชอบก็ตามนะคะสูตรนี้ก็รอลุ้นกัน สูตรดั้งเดิมนะคะจะมายังไงนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่ติดตามสูตรของแอดเดย์นะคะ